กาลครั้งหนึ่งนานมาแล้ว มีพี่ใหญ่ใจดีชื่อศิลา เขาเป็นภูเขาหินแกร่งที่ตั้งตระหง่านอยู่ใต้ท้องฟ้ากว้าง ศิลามีร่างกายที่แข็งแรง และเต็มไปด้วยแร่ธาตุอันล้ำค่ามากมาย เขายืนหยัดสู้แดดสู้ฝนมานานแสนนาน โดยไม่เคยขยับเขยื้อนไปไหน วันเวลาผ่านไปหลายร้อยปี แสงแดดที่แผดเผาให้ร่างกายของศิลาขยายตัว และลมหนาวกับสายฝนที่สาดซัดทำให้เขาสั่นสะท้าน เริ่มเกิดรอยร้าวเล็กๆ ขึ้นตามผิวหนังศิลาไม่ได้เสียใจเลย เพราะเขารู้ว่านี่คือจุดเริ่มต้นของการเปลี่ยนแปลงครั้งยิ่งใหญ่เมื่อฝนตกลงมาแรงขึ้นน้ำฝนค่อยๆแทรกซึมเข้าไปตามรอยแยกนั้น พร้อมกับสายลมที่พัดผ่านความเยือกเย็น รอยแตกของศิลาก็เริ่มขยายมากขึ้น จนในที่สุดชิ้นส่วนเล็กๆของเขาก็หลุดออกมา กลายเป็นหินก้อนเล็กก้อนน้อยก้อนกรวดและเม็ดทรายที่ละเอียดอ่อน ในขณะนั้นชายไส้เดือนน้อยจอมขยันก็คลานเข้ามาหาศิลาชายไม่ได้มาตัวเปล่า เขาคาบเศษใบไม้แห้งและซากพืชเล็กๆที่ติดตัวเข้ามาด้วยชัยบอกศิลาว่าฉันจะช่วยผสมผสานร่างกายที่แตกสลายของท่านให้กลายเป็นสิ่งใหม่ที่วิเศษสุดเอง ชายชวนเพื่อนๆสิ่งมีชีวิตตัวจิ๋วมาช่วยย่อยสลายเศษใบไม้และซากสัตว์เหล่านั้นจนกลายเป็นอินทรีย์วัตถุ จากนั้นพวกเขาก็ช่วยกันคลุกเคล้ามันเข้ากับเม็ดทรายและแร่ธาตุของศิลาอย่างสนุกสนาน อย่าลืมส่วนผสมสำคัญนะศิลากระซิบ น้ำฝนที่ไหลรินและอากาศที่อยู่รอบตัวเราได้ซึมซับเข้าไปอยู่ในช่องว่างระหว่างเม็ดดินเล็กๆเหล่านั้นทำให้ดินเริ่มมีชีวิตชีวา มีทั้งความชุ่มชื้นและช่องว่างให้หายใจ การสร้างดินต้องใช้เวลานานนับพันปี และต้องอาศัยภูมิอากาศและภูมิประเทศที่เหมาะสม ดินที่อยู่บนเขาอาจจะถูกน้ำชะล้างไปได้ง่าย แต่ดินที่อยู่ในราบลุ่มที่ราบเรียบมักจะสะสมตัวจนหนานุ่มและอุดมสมบูรณ์ศิลาและชัยมองดูผลงานของเขา ดินในแต่ละที่เริ่มมีสีสันและลักษณะแตกต่าง บางแห่งเป็นดินทราย มีน้ำไหลผ่านไว บางแห่งเป็นดินเหนียวที่จับตัวกันแน่น และที่พวกเขาภาคภูมิใจที่สุดคือ ดินที่มีส่วนผสมทุกอย่างพอดิบพอดี ดินที่ดีต้องเป็นดินแบบนี้ไงชัยอธิบาย ดินที่ดีต้องมีสีดำคล้ำเพราะอุดมสมบูรณ์ด้วยอินทรีย์วัตถุ มือเอามือสัมผัสจะรู้สึกร่วนซุยไม่แข็งทื่อหรือแฉะเกินไป ดินแบบนี้แหละที่ต้นไม้ชอบที่สุดเพราะมันเก็บกักน้ำและอากาศได้พอเหมาะ จากหินแกร่งที่เคยอยู่อย่างโดดเดี่ยว บัดนี้ศิลาได้กลายเป็นผืนดินที่กว้างใหญ่ เป็นบ้านของสิ่งมีชีวิตและเป็นแหล่งกำเนิดของอาหารทุกชนิด ศิลาและชายยิ้มให้ด้วยกันด้วยความภาคภูมิใจ และพวกเขารู้ว่าดินคือของขวัญอันล้ำค่าที่สุดธรรมชาติมอบให้กับโลกใบนี้